เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สัมโมทนียกถา ยกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เปี่ยมพระราชคุณูปการ ปกเกล้าคุ้มหัวปวงชนชาวไทย ที่ศาลาการเปรียญวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเปิดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อความเป็นสวัสดิมงคลแก่ประชาชน สังคม ประเทศชาติ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่ หกสิบสอง วัดพระเชตุพน เป็นประธานนำปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถาถวายพระพรชัยมงคล ความสำคัญตอนหนึ่งว่า สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ทรงกอบด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระราชปรารถนาบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นประจำ ทรงเป็นผู้เพ่งพินิจบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ทรงละเอียดละออ ฉลาด ปราดเปรื่อง สืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปในทุกหนแห่งเสมอมา ในการทรงบำเพ็ญประโยชน์สุขเพื่อประสบกนิกรทั้งปวง ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจให้สำเร็จพร้อมมูลด้วยพระราชหฤทัยถึงพร้อมด้วยพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ อันเป็นประโยชน์ ทรงถวายความอุปถัมภ์การศึกษาและการปฏิบัติธรรม อันประกอบด้วยพระราชศรัทธา ด้วยพระกุศโลบาย พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงเห็นแจ้งประจักษ์บำเพ็ญอรรถประโยชน์เป็นอันมาก ให้ถึงความสำเร็จ ประชานิกรชาวไทยได้อาศัยพระราชคุณูปการ แห่งสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระองค์นั้น จึงดำรงชีวิตอยู่เป็นสุขอย่างยิ่งตลอดมา